สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Lex Saga Podcast Podcast ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
เสียงลมแทรกผ่านโพรงหินที่ถ้ำนาราโคอาเทดังครวญคราง ราวกับอดีตกำลังเล่าขาน ถ้ำแห่งนี้ในรัฐเซาท์ออสเตรเลียอาจดูไม่ต่างจากที่อื่นในสายตานักท่องเที่ยวทั่วไป แต่ในสายตานักบรรพชีวินวิทยา มันคือสมุดบันทึกของโลกที่หายไป ใต้พื้นหินปูนที่แห้งและเย็น ฟอสซิลของสัตว์นับร้อยนอนทับถมกันอยู่ วัลลาบี้ ยีราฟขนาดเล็ก กระรอกบินยักษ์ และในบรรดานั้น มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทีมขุดค้นต้องหยุดหายใจ มันไม่ใช่กระดูกของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่คือกระดูกซี่โครงขนาดใหญ่ เรียงตัวแน่น ราวกับกรงคุกของอสูรโบราณ เส้นโค้งยาวต่อเนื่องกว่า ห้า เมตร และยังมีชิ้นกระดูกกะโหลกที่ดูคล้ายงู แต่มันไม่ใช่งูธรรมดาแน่นอน นักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อมันว่า Wonambi naracoortensis ชื่อ Wonambi มาจากตำนานของชนพื้นเมืองออสเตรเลีย ซึ่งกล่าวถึงอสรพิษยักษ์เฝ้าถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ตรงกับสิ่งที่พบอย่างน่าประหลาด แต่มันคือสิ่งมีชีวิตจริง ไม่ใช่ตำนาน Wonambi เป็นงูขนาดใหญ่ที่ไม่มีพิษ แต่รัดเหยื่อจนขาดอากาศ มันไม่ใช่งูหลาม ไม่ใช่งูเหลือม และไม่อยู่ในกลุ่มงูสมัยใหม่เลยด้วยซ้ำ เพราะจริงๆ แล้ว มันเป็นงูโบราณจากยุคไดโนเสาร์ที่ยังมีชีวิตอยู่มาจนถึงเมื่อ สี่หมื่น ปีก่อน ในตอนนั้น ออสเตรเลียยังเป็นผืนทวีปที่แยกตัวออกจากโลกนานแสนนาน สิ่งมีชีวิตที่นี่จึงวิวัฒน์แบบแปลกประหลาด มีสัตว์กระเป๋ามากมายที่ไม่มีในที่อื่น และกลางป่าแห่งนั้น Wonambi เป็นนักล่าซุ่มเงียบที่เฝ้าทางน้ำทุกสาย มันไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวรวดเร็ว เพราะเหยื่อของมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่า อสรพิษตัวนั้นนอนอยู่กับข้างก้อนหิน จนกระทั่งสายไป
ในดินแดนแห้งแล้งของออสเตรเลีย ช่วงปลายยุคน้ำแข็ง โลกไม่ได้ถูกปกคลุมด้วยหิมะหนาทึบ เช่นยุโรปหรืออเมริกาเหนือ หากแต่ถูกครอบคลุมด้วยความร้อนแล้ง ทุ่งหญ้าสลับป่าโปร่ง และแอ่งน้ำกระจัดกระจาย กลายเป็นแหล่งชีวิตในแต่ละฤดูกาล และภายในภูมิประเทศอันโหดร้ายนี้เอง Wonambi ก็ซุ่มเงียบอยู่ในเงารกทึบของชายป่า มันไม่ใช่นักล่าฉับไว ไม่ได้เร้าใจแบบเสือสมัยใหม่ แต่มันคือผู้ชำนาญแห่งการรอคอย อวัยวะทุกส่วนของมันถูกสร้างขึ้นเพื่อความเงียบและการพรางตัว ผิวหนังลายสลับน้ำตาลดำ ช่วยกลืนเข้ากับพื้นดินใบไม้ ดวงตาเรียวเล็กคอยจับการเคลื่อนไหวเล็กน้อยเพียงครั้งเดียวจากเหยื่อ เมื่อเหยื่ออย่างวอมแบตหรือวอลลาบี้เดินเข้ามาใกล้ กล้ามเนื้อขนาดมหึมาของ Wonambi ก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างไร้เสียง ไม่มีเสียงฟ่อ ไม่มีการพุ่งเข้าใส่เหมือนงูพิษ แต่ม้วนกล้ามเนื้อยาวกว่า ห้า เมตรของมัน กลับซัดเข้าใส่เหยื่อราวกับเชือกเหล็ก ในไม่กี่วินาที ร่างของวอลลาบี้ก็ถูกพันรัดแน่นจนหายใจไม่ออก หัวใจของเหยื่อหยุดเต้นจากแรงกดทับ ไม่ใช่จากพิษ นี่คือวิธีล่าแบบโบราณของงูที่ไม่มีพิษ คือการรัดให้ตายด้วยกำลังล้วนๆ นักวิทยาศาสตร์คำนวณจากกระดูกและมัดกล้ามว่า Wonambi อาจสามารถรัดเหยื่อด้วยแรงถึงกว่า หนึ่ง กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร เพียงพอจะทำให้กระดูกซี่โครงของเหยื่อหักในเวลาไม่กี่วินาที แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือความสามารถในการอำพราง และอดทนรอ นักล่ารุ่นใหม่มักพึ่งพาความเร็ว แต่นักล่าโบราณอย่าง Wonambi พึ่งพาความอดทน และมันก็รอดมาได้หลายล้านปีด้วยกลยุทธ์นี้ การล่าเกิดขึ้นใกล้แหล่งน้ำ เพราะที่นั่นคือจุดบรรจบของชีวิต ทั้งสัตว์กินพืช นักล่าเล็กใหญ่ มนุษย์ยุคหิน ล้วนต้องมาดื่มน้ำ และตรงนั้นคือกับดักของ Wonambi มันจะนอนนิ่งทั้งวันใต้เงาหินหรือหลังกอหญ้า ร่างกลืนไปกับเงา และเมื่อเงาของเหยื่อล้ำเข้ามา วินาทีแห่งความตายก็เริ่มต้น ผู้เชี่ยวชาญบางคนเปรียบ Wonambi กับงูหลามใหญ่ของโลกใหม่ แต่จริงๆแล้วมันแตกต่างกันมาก เพราะ Wonambi ไม่ได้วิวัฒนาการมาจากไพทอนหรือโบอา แต่มันมาจากงูโบราณตระกูลมัดดาโซยเดีย ซึ่งเคยอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์ตั้งแต่ยุคครีเทเชียส นี่จึงไม่ใช่แค่งูที่ใหญ่และน่ากลัวเท่านั้น แต่มันคือร่องรอยที่ยังมีชีวิตอยู่ของยุคก่อนประวัติศาสตร์ แม้ว่าเวลาจะหมุนผ่านไปกว่าหลายล้านปี Wonambi ก็ยังคงเงียบงัน ซ่อนตัวอยู่ รอเหยื่อรายต่อไปอย่างไม่เร่งรีบ
ก่อนจะมี Wonambi ก่อนจะมีแผ่นดินออสเตรเลียอย่างที่เรารู้จัก โลกเมื่อกว่า เก้าสิบ ล้านปีก่อนในยุคครีเทเชียส เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตมหึมา ที่วันนี้เหลือเพียงฟอสซิลเป็นพยาน และในโลกนั้น งูยังอยู่ในจุดเริ่มต้นของการวิวัฒนาการ ไร้พิษ ไร้เขี้ยวพ่นพิษ ไร้ความเร็วแบบที่สัตว์เลื้อยคลานยุคใหม่มี แต่กลับมีอีกอย่างที่ทรงพลังยิ่งกว่าทุกสิ่ง คือขนาดและความแข็งแรง ตระกูลของ Wonambi คือกลุ่มที่เรียกว่าแมสโซอิดี เป็นงูโบราณที่แผ่กระจายไปทั่วโลกยุคไดโนเสาร์ ทั้งแอฟริกา อินเดีย อเมริกาใต้ และออสเตรเลีย หนึ่งในสมาชิกที่มีชื่อเสียงที่สุดของตระกูลนี้คือแมสโซเอียไบ
งูยักษ์จากอาร์เจนตินาที่คาดว่ายาวได้ถึง เก้า เมตร แมสโซอีดี ไม่มีพิษ ไม่มีเล็บหรือเขี้ยวซับซ้อน แต่มีกล้ามเนื้อและขากรรไกรทรงพลังที่สุดในบรรดาสัตว์เลื้อยคลานยาวเรียว หลังจากเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน ที่ล้างบางไดโนเสาร์ งูในกลุ่มแมสโซอีเดียบางส่วนกลับอยู่รอด โดยเฉพาะในทวีปที่โดดเดี่ยว อย่างออสเตรเลีย และที่นั่นเอง พวกมันค่อยๆวิวัฒนาการต่อเนื่องไปอีกหลายสิบล้านปี จนกระทั่งกลายเป็น Wonambi ที่เรารู้จัก ต่างจากงูยุคใหม่ที่เคลื่อนไหวเร็ว มีพิษร้ายแรง หรือเขี้ยวพับได้ Wonambi มีขากรรไกรแข็งแกร่งแต่เคลื่อนช้า ลำตัวหนาแต่เคลื่อนเงียบ ฟันของมันมีลักษณะคล้ายฟันของงูหลาม คือเรียวยาวชี้ไปด้านหลัง ช่วยจับเหยื่อไม่ให้หลุด แต่มันไม่สามารถกลืนเหยื่อใหญ่ได้เหมือนงูเหลือมหรืออนาคอนดา ด้วยขากรรไกรที่ไม่ยืดหยุ่นเท่า งูโบราณกลุ่มนี้จึงล่าเหยื่อที่เล็กกว่า แต่ล่าด้วยความแน่นอน นักปันพัชชีววิทยาหลายคนชี้ว่า ลักษณะเฉพาะของกระโหลก Wonambi ซึ่งไม่มีคุณสมบัติของงูยุคใหม่เลยแม้แต่น้อย เป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ว่า มันคืองูที่ติดอยู่ในกาลเวลา คือสัตว์ที่ยังคงรูปลักษณ์จากยุคดึกดำบรรพ์ไว้อย่างน่าประหลาดใจ แม้จะอยู่ในโลกใหม่ที่มีมนุษย์แล้วก็ตาม แม้จะถูกจัดเป็นงูไม่มีพิษ แต่หากย้อนกลับไปในยุคนั้น การถูก Wonambi จู่โจมไม่มีทางรอดง่ายๆ เพราะแม้จะไม่มีพิษ แต่แรงบดรัดของมันเพียงพอจะหยุดชีวิตในไม่กี่วินาที ยิ่งหากเหยื่อเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กหรือมนุษย์โบราณที่ยังไม่มีอาวุธ โอกาสเดียวที่จะรอดจากมัน คืออย่าเดินเข้าใกล้ตั้งแต่แรก โลกสมัยโบราณไม่ได้ถูกครองด้วยสัตว์ดุร้ายที่สุด แต่ถูกครองด้วยผู้ที่รอได้อย่างเงียบเชียบที่สุด และในเกมแห่งวิวัฒนาการ Wonambi คือผู้เล่นที่ไม่พูด แต่รอดมาได้ยาวนานกว่าสิ่งมีชีวิตใดมากมาย
ไม่ใช่แค่เหยื่อที่ต้องระวังนักล่า แต่นักล่าเองก็ต้องระวังสิ่งอื่นในธรรมชาติ โดยเฉพาะเมื่อโลกกำลังเปลี่ยนแปลง ในช่วงปลายยุคน้ำแข็ง ทวีปออสเตรเลียค่อยๆ แห้งแล้งขึ้น พื้นที่ชุ่มน้ำและป่าโปร่งที่เคยเป็นสวรรค์ของ Wonambi เริ่มกลายเป็นทุ่งโล่งที่แทบไม่มีที่ให้ซ่อนตัว แม้จะเคยเป็นนักล่าที่ทรงพลังในยุคของมัน แต่ Wonambi กำลังเผชิญกับสิ่งที่งูขนาดใหญ่ไม่สามารถเอาชนะได้ คือการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม เมื่อที่หลบซ่อนน้อยลง เหยื่อก็เริ่มลดลงตาม Wonambi จึงเริ่มปรับพฤติกรรม โดยเปลี่ยนจากนักล่าตระเวนกลายเป็นผู้เฝ้าสุ่มประจำถิ่น มันเลือกแหล่งอาศัยที่มีแอ่งน้ำประจำ บริเวณที่มีโพรงหินหรือปากถ้ำ โดยเฉพาะบริเวณที่วันนี้เรารู้จักกันในชื่อว่านาราคอเต้เคปส์ ถ้ำซับซ้อนที่มีทางลงลึกสู่ใต้ดิน ในถ้ำเหล่านี้มีทั้งทางเดินแคบ ทางน้ำไหล และโพรงลึก Wonambi ไม่ได้อาศัยอยู่ในถ้ำแบบถาวร แต่มันใช้พื้นที่เหล่านี้เป็นฐานสุ่มล่า ราวกับเป็นด่านหน้าของอาณาจักรเงียบงัน นักวิทยาศาสตร์ค้นพบฟอสซิล Wonambi ในพื้นที่ถ้ำนาราคอเต้นับสิบจุด บางจุดพบทั้งกระดูกของเหยื่อและกระดูกของ Wonambi อยู่รวมกัน เชื่อกันว่าเหยื่อหลายชนิดตกลงมาในถ้ำโดยบังเอิญ หรือหลงทางเข้ามา และนั่นคือกับดักธรรมชาติที่ Wonambi ไถสุ่มรออยู่ก่อนแล้ว ความน่าสะพรึงไม่ได้อยู่ที่แรงกัดหรือความเร็ว แต่อยู่ที่ความนิ่งเงียบแทบเป็นนิรันดร์ของมัน นักวิจัยพบว่า Wonambi สามารถอยู่นิ่งไม่ขยับได้นานหลายวัน โดยไม่มีความจำเป็นต้องกินอาหาร ร่างกายของมันประหยัดพลังงานอย่างยิ่ง และระบบเผาผลาญที่ช้ามากของสัตว์เลื้อยคลาน ก็ทำให้มันอยู่รอดในที่ที่ทรัพยากรขาดแคลน มีหลักฐานว่ามันอาจหลบพักจำศีลในฤดูที่แห้งแล้งที่สุด ฝังตัวใต้ดินหรือซ่อนในโพรงถ้ำที่อุณหภูมิคงที่ และเมื่อฤดูเปลี่ยน เมื่อฝนตกและสัตว์ต่างๆ กลับมา มันก็จะเลื้อยออกมาจากความมืด ในเวลาที่เหยื่อไม่ทันตั้งตัว แม้จะมีลักษณะบางอย่างคล้ายงูยุคใหม่ แต่สิ่งที่ทำให้ Wonambi แตกต่างโดยสิ้นเชิงคือ การเลือกอยู่ในเงาเสมอมา งูยุคใหม่อย่างไพทอนหรือโคบรา มีการรุก การเคลื่อนที่อย่างมั่นใจ แต่ Wonambi กลับเลือกวิถีแห่งการหลบซ่อน และนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงยังอยู่รอดได้นาน จนถึงปลายยุคน้ำแข็ง
ช่วงเวลาที่ Wonambi เรืองอำนาจในออสเตรเลียตรงกับจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์โลก ยุคที่มนุษย์เริ่มปรากฏตัวบนแผ่นดินนี้เป็นครั้งแรก หลักฐานทางโบราณคดีบ่งชี้ว่ามนุษย์กลุ่มแรกเดินทางมาถึงออสเตรเลียเมื่อประมาณ หกหมื่นห้าพัน ปีก่อน พวกเขาเป็นนักล่ารวบรวมผลไม้จากเอเชียที่เดินทางผ่านดินแดนป่าและทะเล เมื่อพวกเขามาถึงทวีปใหม่ ที่นี่ไม่ได้มีแค่จิงโจ้หรือวอมแบทเท่านั้น แต่ยังมีสัตว์ขนาดมหึมา เช่น จระเข้โบราณ นกยักษ์กินเนื้อ และสิ่งที่พวกเขาไม่มีวันลืมคือ งูยักษ์ใต้เงาไม้ Wonambi ในสายตาของมนุษย์ยุคหิน คงไม่ได้ต่างอะไรจากอสูรที่ซ่อนตัวอยู่ในป่า ไม่มีเสียงคำราม ไม่มีฝูงเหยื่อวิ่งหนี มีเพียงการหายตัวไปอย่างลึกลับของเพื่อนร่วมเผ่าที่เดินหายไปใกล้แหล่งน้ำแล้วไม่กลับมาอีกเลย
ชนเผ่าพื้นเมืองหลายกลุ่มในออสเตรเลียจึงมีตำนานเกี่ยวกับอสรพิษยักษ์ที่อยู่ใต้แผ่นดิน โดยเฉพาะในวัฒนธรรมของเผ่า พิชชันจทารา และยังคุณยิจทารา พวกเขาเล่าขานถึงสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่า The Rainbow Serpent งูสายรุ้ง ผู้เฝ้าคุ้มครองแหล่งน้ำ และลงโทษผู้ล่วงล้ำ แม้เรื่องเล่าจะฟังดูเหนือจริง แต่เมื่อนักบรรพชีววิทยาค้นพบกระดูกของ Wonambi ในบริเวณเดียวกับที่มีตำนานเหล่านี้ ก็ยากจะปฏิเสธว่าอาจมีความจริงบางอย่างอยู่เบื้องหลัง และอาจเป็นไปได้ว่ามนุษย์ยุคเริ่มแรกในออสเตรเลีย เคยพบเห็นหรือเผชิญหน้าโดยตรงกับ Wonambi ก่อนที่มันจะสูญพันธุ์ ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับงูไม่ใช่สิ่งใหม่ ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก งูมักถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของทั้งชีวิตและความตาย บางเผ่าเชื่อว่างูนำฝน บางเผ่ากลับมองว่างูคือปีศาจ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ งูไม่เคยเป็นแค่สัตว์ธรรมดา โดยเฉพาะเมื่อขนาดของมันใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์จะรับมือได้ด้วยมือเปล่า มีร่องรอยบางอย่างที่บ่งชี้ว่ามนุษย์อาจเริ่มพัฒนาวิธีล่าสัตว์ใหญ่ หรือป้องกันตัวจากนักล่าจำพวกนี้ ร่องรอยหอก กระดูกที่มีรอยฟันจากมนุษย์ หรือแม้แต่เครื่องมือหิน ซึ่งพบอยู่ใกล้ๆซาก Wonambi ทำให้เกิดสมมุติฐานว่า วันหนึ่ง อาจเป็นมนุษย์นี่เองที่ทำให้ Wonambi ค่อยๆหายไป มันไม่ใช่การล่าครั้งเดียวจบ แต่คือการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบ เมื่อมนุษย์ตั้งถิ่นฐาน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเริ่มลดลง เมื่อเหยื่อหายไป นักล่าก็พลอยหมดหนทาง แม้งูยักษ์อย่าง Wonambi จะปรับตัวได้ดีเพียงใด แต่มันก็ไม่อาจเอาชนะวิวัฒนาการของมนุษย์ได้ในระยะยาว ในเวลาไม่ถึงหมื่นปีหลังจากมนุษย์มาถึง ร่างของ Wonambi ตัวสุดท้ายก็หายไปจากผืนป่า เหลือเพียงเงาของมันในตำนาน และเศษกระดูกที่ซ่อนลึกอยู่ใต้ถ้ำ
แม้ซากฟอสซิลของ Wonambi จะหลงเหลืออยู่ในสถานที่เพียงไม่กี่แห่ง แต่สถานที่นั้นกลับเก็บงำเบาะแสได้มากเกินคาด โดยเฉพาะที่ Naracoorte Caves ถ้ำฟอสซิลระดับโลกในรัฐเซาท์ออสเตรเลีย ซึ่งมีความลึกหลายชั้น มีโพรงทางธรรมชาตินับร้อย และเป็นที่กักเก็บซากของสัตว์ดึกดำบรรพ์หลากหลายชนิด ทั้งที่ยังไม่เคยมีการค้นพบมาก่อนในที่อื่น นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยอดิเลดและทีม paleontology ของออสเตรเลียทำการสำรวจถ้ำเหล่านี้มาเป็นเวลานานกว่าหลายทศวรรษ และในปี หนึ่งพันเก้า
ร้อยเจ็ดสิบ พวกเขาก็ได้พบกับเศษกระดูกของสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่ไม่สามารถจัดเข้ากลุ่มงูยุคใหม่ได้ ซี่โครงยาวกว่าปกติ กระดูกกะโหลกแผ่น ร่องฟันเรียงชิดคล้ายงู แต่ไม่ใช่งูหลามหรือเหลือม เมื่อรวมเข้ากับกระดูกอีกหลายชิ้นที่ขุดพบในจุดเดียวกัน พวกเขาจึงตั้งชื่อสายพันธุ์นี้ว่า Wonambi naracoortensis ตามชื่อถ้ำและตำนานท้องถิ่น สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือ ซากของ Wonambi บางชิ้น ถูกพบพร้อมกับโครงกระดูกของสัตว์อื่น ๆ อย่างเช่นวอมแบต สัตว์กินพืชขนาดกลาง หรือแม้แต่เศษกระดูกของสัตว์จำพวกนกที่มีขนาดใหญ่ ในบางจุด มีโครงสร้างการเรียงของกระดูกที่บ่งชี้ว่า Wonambi อาจเสียชีวิตหลังจากการล่าไม่สำเร็จ หรือในบางกรณี อาจตกลงไปในโพรงลึกเองและหาทางกลับขึ้นมาไม่ได้ เพราะถ้ำนาราโคตมีช่องเปิดหลายจุดที่มองไม่เห็นจากด้านบน สัตว์จำนวนมากพลาดท่าตกลงไป แล้วไม่สามารถปีนขึ้นมาได้ พวกมันจึงอดอาหารตาย และกลายเป็นฟอสซิลซ้อนทับกันเรื่อยมา เป็นการฝังกลบอย่างช้าๆด้วยแรงโน้มถ่วงและกาลเวลา Wonambi บางตัวอาจซ่อนตัวในถ้ำเพื่อรอเหยื่อ แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าหลายตัว ถูกกับดักในธรรมชาติแห่งนี้เล่นงานกลับเช่นกัน การตายของมันจึงไม่ได้มาจากศัตรู แต่จากสถานที่ที่มันเคยใช้เป็นฐานล่า ความพิเศษของฟอสซิล Wonambi ไม่ได้อยู่แค่ที่รูปร่าง แต่ยังอยู่ที่ช่วงเวลาทางธรณีวิทยาด้วย เพราะมันเป็นสิ่งยืนยันว่า กลุ่มงูแมสซอยเอีย ซึ่งครั้งหนึ่งเคยแพร่หลายไปทั่วโลก ยังสามารถอยู่รอดในทวีปออสเตรเลียได้นานกว่าส่วนอื่น ๆ ของโลก ในขณะที่งูโบราณเหล่านี้สูญพันธุ์จากแอฟริกาและเอเชียไปนานแล้ว แต่ในออสเตรเลีย Wonambi กลับอยู่ต่อมาได้ถึงเกือบยุคประวัติศาสตร์ ซากของมันคือบทสุดท้ายของตระกูลงูจากยุคไดโนเสาร์ การสูญพันธุ์ของ Wonambi จึงไม่ใช่แค่จุดจบของสัตว์ชนิดหนึ่ง แต่มันคือการปิดฉากของงูโบราณทั้งสายพันธุ์ ที่เคยครองโลกใต้เงาไม้ มาเนิ่นนานนับร้อยล้านปี
หาก Wonambi มีเสียงร้อง มันก็คงเป็นเสียงที่ไม่มีใครเคยได้ยินอีกต่อไป สัตว์ชนิดนี้หายไปจากโลกโดยไม่มีการบันทึก ไม่มีร่องรอยจากมนุษย์ ไม่มีแม้แต่ภาพวาดในถ้ำ และในความเงียบนี้เอง นักวิทยาศาสตร์กลับได้ยินเสียงที่ชัดเจนที่สุด เสียงของกระดูกที่เล่าเรื่อง เมื่อโครงกระดูก Wonambi ถูกนำออกจากถ้ำนาราโคอาเต้ นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการวิเคราะห์ทุกชิ้นส่วนอย่างละเอียด จากการเรียงตัวของกระดูกซี่โครงถึงขนาดและความยืดหยุ่นของกระโหลก พวกเขาสามารถจำลองภาพของมันในชีวิตจริงได้อย่างแม่นยำ Wonambi เป็นงูยาวประมาณ สี่ถึงหก เมตร ลำตัวหนา กล้ามเนื้อแน่น มันไม่มีเขี้ยวพับได้ ไม่มีต่อมพิษ แต่มีฟันแหลมเรียงชิดด้านหลัง กล้ามเนื้อยืดหยุ่นแต่ทรงพลัง ใช้ในการพันรัดเหยื่อจนหมดลมหายใจ ที่สำคัญคือ มันมีขากรรไกรที่แข็งกว่างูสมัยใหม่ แต่ไม่ยืดหยุ่นพอจะกลืนเหยื่อยักษ์เหมือนงูเหลือม ดังนั้นมันจึงล่าเหยื่อที่มีขนาดกลาง และอาศัยการควบคุมพื้นที่มากกว่าการจู่โจมรวดเร็ว การวางตัวของมันในระบบนิเวศคือผู้รอ ผู้เฝ้าแหล่งน้ำ ผู้ซุ่มอยู่ใต้เงาไม้ แม้จะไม่ได้อยู่บนยอดพีระมิดของห่วงโซ่อาหาร แต่มันคือผู้ควบคุมเสถียรภาพในโลกของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมขนาดกลาง การหายไปของมันจึงเหมือนการถอดหมุดตัวหนึ่ง ที่ทำให้สมดุลของระบบค่อยๆ เปลี่ยนไป แม้ Wonambi จะเงียบงัน แต่มันกลับเป็นตัวเชื่อมสำคัญ ระหว่างโลกยุคไดโนเสาร์กับยุคของมนุษย์ งูตัวนี้ไม่ใช่ฟอสซิลธรรมดา แต่มันคือซากสุดท้ายของตระกูลงูโบราณ ที่เคยอยู่ร่วมกับสัตว์ป่าขนาดยักษ์ มันมีบรรพบุรุษที่เคยเลื้อยผ่านเท้าไทแรนโนซอรัส และเคยอยู่ใต้ร่มไม้กับไทรเซราทอปส์ แต่มันก็ยังอยู่ต่อจนมาถึงยุคของคน และนั่นทำให้มันแตกต่างจากสัตว์โบราณตัวอื่น ๆ ไม่ใช่เพราะมันน่ากลัวที่สุดหรือใหญ่ที่สุด แต่เพราะมันอยู่นานที่สุดในกลุ่มเดียวกัน เงียบที่สุด แต่ยืนหยัดที่สุด ในปัจจุบันเราไม่พบงูใดที่มีลักษณะใกล้เคียงกับ Wonambi อีกเลย ไม่มีลูกหลาน ไม่มีญาติสืบทอด เมื่องูชนิดนี้ตายไป ต้นไม้แห่งวิวัฒนาการของมัตโซอีดี ก็หยุดลงอย่างสิ้นเชิง สิ่งมีชีวิตทั้งตระกูลสูญพันธุ์พร้อมกับโลกเก่า ที่ยังไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอาวุธ ไม่มีเมืองใหญ่ และในวันนี้มีแต่กระดูกของ Wonambi ในพิพิธภัณฑ์ ที่ยังเฝ้าเตือนว่า โลกเคยมีอสรพิษยักษ์เงียบงัน ที่มองดูวิวัฒนาการของสรรพสิ่ง โดยไม่เอ่ยเสียงแม้แต่น้อย
ไม่มีใครรู้ว่า Wonambi ตัวสุดท้ายตายเมื่อไหร่ มันอาจตายอย่างช้าๆในโพรงดินจากความหิว หรืออาจถูกรบกวนโดยเผ่ามนุษย์ยุคหินที่เริ่มเข้าครอบครองแหล่งน้ำ หรือไม่ก็จากความแห้งแล้งที่ไม่เคยมีมาก่อน สิ่งที่แน่นอนคือมันหายไปอย่างเงียบงัน เหมือนกับชีวิตที่มันเคยพรากจากเหยื่อของมัน เมื่อห่วงโซ่อาหารเปลี่ยน โลกเปลี่ยน สภาพแวดล้อมเปลี่ยน ผู้ที่เคยรอดจากเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของโลกหลายครั้ง สุดท้ายก็ไม่อาจรอดพ้นจากพลังของสิ่งมีชีวิตใหม่ มนุษย์ และเมื่อมันหายไป ไม่มีใครรับรู้ ไม่มีสุสาน ไม่มีรอยสลักหิน มีเพียงตำนานที่ยังคงเล่าขานผ่านเสียงลม เสียงฝน และเรื่องเล่าในเผ่าพื้นเมือง บางกลุ่มยังเชื่อว่าอสรพิษยักษ์ยังคงนอนหลับอยู่ใต้โลก และจะตื่นขึ้นมาในวันที่มนุษย์ไม่เคารพธรรมชาติอีกต่อไป แต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์ สิ่งที่ Wonambi ทิ้งไว้ ไม่ใช่คำเตือนจากเทพเจ้า แต่คือเครื่องเตือนใจจากธรรมชาติ ว่าสิ่งมีชีวิตใดที่ไม่ปรับตัว ก็ย่อมต้องจากไปแม้จะเคยอยู่มานานแค่ไหนก็ตาม
ทุกชิ้นกระดูกของ Wonambi ในพิพิธภัณฑ์ คือบทเรียนทางชีววิทยาที่บอกว่า อำนาจที่แท้จริงไม่ใช่ความรุนแรง แต่คือการปรับตัวอย่างเงียบงัน งูตัวนี้เคยอยู่เหนือห่วงโซ่อาหาร โดยไม่ต้องวิ่งไล่เหยื่อ มันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว เพราะโลกเก่าก็เคลื่อนไหวช้า แต่น่าเศร้าที่โลกใหม่ เคลื่อนไหวเร็วเกินไปสำหรับมัน บางที Wonambi อาจไม่ได้แพ้ แต่มันแค่ไม่ได้เกิดมาเพื่อโลกในแบบของเรา และในวันที่เราก้าวเข้าไปในถ้ำนาราโคเต้ เดินผ่านฟอสซิลที่เรียงรายใต้แสงสลัว เราก็อาจได้ยินเสียงบางอย่าง ไม่ใช่เสียงลมหายใจของงู แต่เป็นเสียงกระซิบจากอดีตที่ยังคงวนเวียนไม่จางหาย เสียงของสัตว์ที่ไม่มีใครเคยได้ยิน แต่ไม่มีวันลืม
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ